สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมา วันนี้ก็กลับมาเริ่มทำคลิปอีกหนึ่งรอบนะครับ อา อาจจะเป็น คลิปที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ซ้ำๆเดิมๆเดิมๆใช่ไหม อ่าอันนี้ก็วันนี้ก็มา อัปเดตใหม่นะครับ เหมือนอัปเดตอัปเดตแพทใหม่ เอ่อ หลังจากที่หายไปเป็นเกือบเดือนนะ ไม่ได้หายไปไหนครับก็ยังทำเหมือนเดิมยังไล่รุ่นเหมือนเดิม เนี่ยวันนี้เราอยู่กับแปลงสักนะครับ แปลงสัก ก็เกี่ยวได้แปดตันนะครับเก้าไร่แปดตัน นะอย่างที่บอกครับก็คือ แปดถึงสิบ ตัน ที่หวังไว้ ทำไมล่ะ นะครับสรุปผลรอบที่แล้วเนี่ย ก็เกิดมาก็โดนฝนเลยนะครับเราก็ล้มอ่าพอล้มขึ้นมาเสร็จก็หญ้าก็รกอ่าก็ฉีดยาหญ้า เสร็จปุ๊บ ก็ฝนลงอีกนะครับ จนแกนแกนแกนไม่ไม่มีเวลาให้เจริญเติบโตนะครับ พอมาออกฝักก็เพี้ยลงอีก อ่าอันนี้คือ ทำในในหน้าฝนนะครับ ตอนนี้เดือนตุลาใช่ไหม ถอยหลังลงไปสี่เดือนนะครับ ก็พฤศจิกาอ่าพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาเอ่อ พฤษภาอ่าปลูกเดือนกรกฎากรกฎาสิงหากันยาตุลานะครับ กรกฎาเนี่ย นะอันนี้คือรอบรอบกรกฎาสิตุลานะครับ อ่าแล้วก็จะมี สิงหา นะครับ มีมีแปลงต้นโพนะครับที่สิงหา นะสิงหาพฤศจิกา อันนั้นก็อีลูกเดิมเหมือนกันนะครับเจอหลอกเดิมเหมือนกันก็คือไม่มีไม่มีเวลาให้ข้าวโพดเจริญเติบโต เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าพื้นที่ของผมเนี่ยมัน เป็นที่ลุ่ม นะเป็นที่ราบลุ่มนะครับไม่ได้เป็นที่นอนที่เดินนะครับที่ที่เนินอะไรเงี้ยฝนตกมามันไม่แห้ง เอ่อฝนตกมาไม่เปียกเงี้ยฝนตกมาแห้งเร็ว นะถ้าอย่างนั้นโอเคครับปลูกข้าวโพดหน้าฝนได้ แต่ถ้าเป็นที่ลุ่มแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นที่ลุ่มแบบเนี้ย ก็ อาจจะได้กำไรนิดหน่อยนะครับตั้งแต่ทำข้าวโพดมาก็ไม่เคยได้ขาดทุนนะครับ ได้แค่กำไรน้อยกำไรมากนะทั้งที่ เอ่อข้าวโพดในราคาห้าบาท ห้าบาทหกบาทนะประมาณนี้แปดเกวียนละ แปดพัน เจ็ดพันห้าร้อย ถามว่าเคยเจอไหมเคยเจอครับแต่เคยเจอตอนยูเรียสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบตอนนั้นนะ น้ำมันอยู่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาท แต่ตอนนี้ก็คือสามสิบสี่ใช่ไหมล่ะสามสาม สามสี่น้ำมันสามสี่ เอ่อยูเรียบวกอ่าแปดร้อยบวกลบ อ่ะ แต่ก็ยังได้กำไรครับ ยังได้กำไรก็คือลงทุนไป เอ่อ เกี่ยวข้าวโพดไปเนี่ยได้ประมาณห้าหมื่น เกือบเกือบห้าหมื่นนะครับ สี่หมื่นกว่า สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นแปด อ่ะ แล้วก็หักลบปบหนี้ทุกอย่างนะครับ ลบ หมดแล้วนะครับ อยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด นะ เดี๋ยว อ่า เราได้กำไร อ่า แล้วก็เดี๋ยวลบค่าเกี่ยวค่าเข็นของข้าวอีกนะครับ ก็คือแปลงเนี้ยนะครับ สามหมื่นเนี่ยก็คือ ทั้งข้าวโพดทั้งข้าวนะครับ สิบสองไร่ตรงเนี้ย ลงทุนไปประมาณ สามหมื่นถึงสามหมื่นสอง ตอนนี้ก็ได้มาเกือบห้าหมื่นนะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังบวกอยู่ประมาณหมื่น หมื่นต้นๆนะครับ แต่ แต่ว่าข้าวอีกสามไร่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ข้าวอีกสามไร่ก็ตีไปสองเกวียน เกวียนละเจ็ดพัน ตอนนี้ก็อีกหมื่นสี่ หมื่นห้า นะ ถ้าเกี่ยวก็เข็นก็ลบไปในสามหมื่นแล้ว ก็บวกอีกหมื่นหนึ่งต้นก็อยู่ประมาณสักสองหมื่นห้าประมาณนี้ครับ สองหมื่นห้า สามหมื่น ใน ในแปลงนี้นะ ตั้งแต่ จบกระบวนการเลยนะครับ กำไรนะครับ สองหมื่นห้าในประมาณนี้กำไร ก็เห็นไหมครับ ก็คือข้าวโพดก็ยังก็ต้องกระแตง แล้วก็ ต้องได้โละ ต้องได้ทำลงทุนอะไรอีกนะครับ ปกติข้าวโพดสิบกว่าไร่เนี่ย สิบนิดๆเนี่ย จะลงทุนไม่เกินสองหมื่นห้าหรอกนะ รวมค่าเกี่ยวค่าเข็น รวมค่านู่นค่านี่อะไรหมดแล้วในหน้าฝนนะครับ แต่ถึงไม่ใช่หน้าฝนผมก็ไม่ได้ลงทุนเรื่องของระบบน้ำ นะครับ ไม่ได้ลงทุนเรื่องของน้ำมัน ผมเป็นโซลาร์เซลล์เนาะ อ่า ก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรตรงนั้น ก็ แปลงนี้ แปลงเนี้ยนะครับ ปีนี้ก็ทำกำไรมาสอง สองรอบแล้วนะ สองรอบแล้ว อันนี้เป็นรอบที่สามของปีนี้ แปลงนี้นะครับ แปลงต้นสักนี่นะ นี่ต้นสักเบลอ อ่ะ รอบที่แล้วได้ เก้าหมื่น เก้าหมื่นสอง นะครับ รอบนี้ก็ได้ประมาณสัก อาจจะอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นนิดๆ อ่ะ ปีนี้สิบ สิบสองไร่ตรงนี้ก็ทำกำไรประมาณแสนนิดๆละ อ่ะ ไม่ใช่ทำกำไร อ่ะ ได้ ได้เงินนะครับ แสนกว่าบาทละ กำไรก็อยู่ประมาณสักแสนหนึ่ง อ่ะ เต็มที่แล้วครับ หมื่นหนึ่งต่อปี คิดไปเลยครับ อ่ะ มาดู ว่าตอนนี้หยอดอะไรนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ หยอดยกล่องนะครับ ข่าวว่านะ ข่าวว่าอีกแล้ว เขาว่าอีกแล้ว ก็ ไม่รู้ว่าจะมาหนักแค่ไหนนะครับ วันที่หนึ่งวันที่พรุ่งนี้มะรืนนะครับ แต่ก็มี อากาศมันแปรปรวนนะครับ ก็ ไม่ได้หยอดร่องเดี่ยว แต่ถ้าเกิดว่าใครหยอด เอ่อเลยพฤศจิกานะ เลยต้นเดือนพฤศจิกาไปประกาศหนาวแล้วก็ สามารถหยอดร่องเรียบได้ ได้ได้ <coughs> จากประสบการณ์นะครับ นะเพราะว่ารอบที่แล้วก็หยอดร่องปกติอะนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ ไม่ได้หยอดร่องปกติ ปกติที่ผมหยอดก็คือร่องหกสิบใช่ไหมล่ะหกสิบ แล้วก็ได้เอา ถ้าเกิดว่ายกยกร่องแต่แรก จบแล้วนะ ผมว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือประสบการณ์จากปีที่ปีนี้นะ ปีนี้นะครับ แต่ยังไม่จบปี เดี๋ยวค่อยมาสรุปผลอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะครับ อันนี้ก็โดนทั้งฟ้าฝนนะครับ ทั้งฟ้าฝนทั้งลมทั้ง เพี้ยนะครับ ทั้งหญ้าทั้งเพี้ยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็ยังได้กำไรครับ ยังได้กำไรครับ เหมือนจะรู้สึกว่าให้น้ำไปรอบเดียวอะตอนฝนทิ้งช่วงประมาณสิบวันก็ให้น้ำไปรอบนึง ครับแปลงนี้นะ เสร็จปุ๊บก็ยาวเลย ลากยาวมายัน ก่อนจะเกี่ยวสองวันก็โอ้โหซัดมา กระหน่ำจน นะครับท่วมหมดเลยอะเออ ไม่มีเวลาให้หายใจเลยครับตอนฝนมาจริงๆอะนะ ประมาณนี้นะครับ เอ่อจากประสบการณ์การยกล่องนะยกล่องก็คืออะไรก็คือการอุ้มร่องแล้วก็หยอดบนร่องนะครับสองแถวข้าวโพดนะครับ เอ่อเมล็ดพันธุ์ลงสี่กิโลนะครับพันธุ์ที่ลงไปก็คือ เอส เจ็ด สาม สอง แปด เอ็น เค หนึ่งถุง แล้วก็เจ็ดแปดเก้า สามถุง รวมเป็นเก้าไร่ตรงนี้นะครับรวมประมาณสี่ถุงสี่ถุงครึ่งประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่าตัดหัวงานยังไงอะไรยังไงนะ ประโยชน์อันดับหนึ่งของของการยกล่องก็คือระบายน้ำได้ดี นะครับแล้วก็ ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ก็คือเวลาเราหยอดแล้วดินมันไม่ชื้นนะครับห้าวันแล้วข้าวโพดยังไม่งอก สูบน้ำใส่ร่องครับถ้าเป็นพื้นที่ราบลุ่มแบบนี้นะ สูบน้ำใส่ร่องครับ สูบน้ำใส่ร่องให้ความชื้นขึ้นไปในร่องนะครับสูบเลยเลยครับสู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 บอ่าถ้ามันไม่ขึ้นสักทีแล้วก็กลับมาหน้าใหม่นะครับ <coughs> ทีนี้ข้าวโพดของเราก็จะขึ้นนะครับ อ่าแต่ในนา ก็ต้องดูระดับด้วยนะครับ ถ้าในนา พื้นที่ราบจนเกินไปนะครับที่เสมอจนเกินไป แนะนำให้เป็นน้ำหยดดีกว่าเพราะอะไร นะ ที่ราบแล้วจะเป็นดินเหนียวอีกอะเรียบร้อยครับ สูบไปยังไม่แห้งข้าวโพดขึ้นมาหมดเลยแต่ไม่โตครับ มันฉ่ำน้ำเกินไปนะครับ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในนาแล้วดินทรายปล่อยน้ำได้เร็วก็สูบใส่ได้เลยครับ สูบใส่เป็นอันเลยแล้วก็ปล่อย อันนั้นก็ได้เหมือนกัน วันสองวันแห้งเงี้ยโอเคครับ อันนั้นยอมรับได้เลย อ่าแต่ถ้าเป็นพื้นที่ไร่แบบนี้นะครับ ความสูงของการยกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย ละจริงๆแล้วความสูงก็สามารถยกได้อีกนะครับ ยกสูงได้อีกอย่างแล้วก็ ความกว้างของร่องก็สามารถขยับได้อีก กว้างได้อีก หรือแคบได้อีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเอาแค่นี้แหละนะครับ ประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ ข้าวโพดก็อยู่ในแถวนะครับ อยู่ประมาณ หกสิบ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ระหว่างแถวประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ อ่า ประมาณนี้นะครับ ระยะบนร่องก็ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า นะ ข้างล่างก็ หกสิบ หกสิบห้า นะครับ นะ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะรองพื้นนะครับ หลังจากที่เราเตรียมแปลงแล้วก็หยอด แล้วก็จะมีรองพื้นยี่สิบเอ็ดลูกครึ่งนะครับ เขาเป็นปุ๋ยเหลือๆจากแปลงอื่นๆ ก็มารวมๆรวมๆแล้วก็ หยอดไปนะครับ เอ่อรองพื้นกับไม่รองพื้นต่างกันครับ แต่สูตรที่ ที่จะลองนะครับ กับไม่ลองก็ต่างกันเหมือนเดิม ก็คือถ้าเราใส่สูตรเสมอกับไม่ใส่ แล้วดินเราไม่ได้มีปัญหาโตเท่ากันครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ยูเรียกับไม่ใส่ อันนี้มีผลต่างกัน แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ ผสมยี่สิบเอ็ดแล้วก็ไม่ใส่ นะครับ ระหว่างใส่ยี่สิบเอ็ดกับไม่ใส่ มีผลต่างกัน เยอะ เยอะพอสมควร จะห่างกันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าหยอดพร้อมกันนะ นึก นึกออกไหมครับ เวลาหยอดพร้อมกัน ใส่กับไม่ใส่ พอเวลาห่าง เอ่อ เวลาผ่านไป ยี่สิบ วันนะครับ ทุกแปลงขึ้นหมดแล้วนะครับ ขึ้นพร้อมกันเลย อะไรกันเหมือนกันหมดทุกอย่าง ตั้งแต่ เจ็ดถึงยี่สิบ วันนะครับ อ่า เจ็ดถึงยี่สิบ วันเนี่ย สองอาทิตย์เนี่ยนะครับ ระยะการโต สองอาทิตย์เหมือนกัน แต่ แต่นะครับ แต่อัตราการโต ไม่เหมือนกันครับ ตั้งที่เป็นแปลงเดียวกัน ไม่เหมือนกันครับ ไม่เหมือนในที่นี้หมายความว่ายังไง เอ่อ ยี่สิบ วันใส่เหมือน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน แต่กลับกันนะครับ ยี่สิบ วันที่ไม่ใส่รองพื้น ก็เหมือน ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบแปด วันนะครับ ก็เหมือน ยี่สิบ วันปกติ อ่า อันนี้จากการทดลองนะครับ ก็เลยใส่ไปนะครับ ยิ่งเป็นหน้าฝนแล้วก็ดินเราไม่ค่อยดีเนี่ย เราก็ต้องลองครับ เสมอผสมยี่สิบเอ็ดก็ได้ ถ้ายูเรียใส่เยอะต้นข้าวโพดมันอ่านครับ ต้นข้าวโพดตาย ตรงไหนที่ยูเรียลงเยอะ ปุ๋ยยูเรียลงลงเยอะมันละลายเร็วอะนะครับ เอ่อ ทำให้เมล็ดข้าวโพดเน่า อืม ไม่ขึ้น อัตราการงอกต่ำลงนะครับ แต่ต้นไหนที่มันได้ได้ดีๆก็โตไปเลยเนี่ย อันนี้คือผลผลดีผลเสียของ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรเสมอก็จะโตช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมากเกินไปตั้งแต่เล็ก นะบางที่ถ้าฟอสฟอรัสเยอะอยู่แล้วเนี่ยเหลืองครับ ต้นเหลืองครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ในที่ของเราเนี่ยไนโตรเจนมันน้อยอยู่แล้วฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เติมแค่ ไนโตรเจนก็พอไนโตรเจนในที่นี้ก็ไม่ต้องถึงสี่สิบหกครับยี่สิบเอ็ดก็พอปุ๋ยน้ำตาลปุ๋ยเกล็ดนี่แหละธรรมดา อ่าปุ๋ยธรรมดาเลยครับ หรือไม่ก็สิบหก แปด แปดอ่าอันนี้ยังพอรับได้นะครับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ไม่ได้ ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับ หรือจะเป็นหมอดินสิบ สิบ สิบก็โอเคสิบห้า ห้าก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายลองมาหมดแล้วครับ สุดท้ายก็ยี่สิบเอ็ดไม่พ้นยี่สิบเอ็ดครับมันตอบโจทย์มากกว่าหนึ่งเลยก็คือความชื้นในดินเนี่ยถ้าเรามีไม่มากพอ นะครับ หรือว่าชื้นกำลังดีนะครับ ยี่สิบเอ็ดจะทำงานได้ดีกว่าสี่สิบหก เพราะอะไร นะครับ เพราะว่าถ้าอ่ะสมมติว่าดินชื้นมากๆเลยสี่สิบหกลงไปปุ๊บเนี่ยคืนเดียวเท่านั้นละลายหมดเลยครับพอมันละลายแล้วทำไงครับข้าวโพดยังไม่งอกอ่ะห้าวันนะกว่าจะงอกกว่าจะแตกรากสามวันกว่าจะแตกรากกว่าจะโผล่ยอดยูเรียก็ซึมลงหมดละ แต่โอเคยังตกค้างอยู่นะครับต้นไหนได้ก็ได้ต้นไหนที่มันมียูเรียเยอะก็ตาย อ่าตายครับเรียบร้อยนะตายเป็นเวิ้งๆเลยตรงไหนปุ๋ยลงเยอะ แต่ถ้ายี่สิบเอ็ดไม่มีปัญหาครับ ยี่สิบเอ็ดก็ กว่าจะกว่าจะปลดปล่อยทอดธาตุอาหารก็เป็นอาทิตย์สิบวันนะ นะครับอาทิตย์หนึ่งอ่ะห้าวันเจ็ดวันในความชื้นประมาณนี้นะแต่ถ้าฝนตกมาก็ปล่อยเลยเหมือนกันนะครับ ก็ละลายเลยเหมือนกัน นะ ประมาณนี้เออ เนี่ยหญ้าก็ยังรกยัง เดี๋ยวจะฉีดยาหญ้าครับก่อนข้าวโพดขึ้นเนี่ยเย็นๆ เพิ่งหยอดไปวันที่ เอ้ยเท่าไหร่นะยี่สิบเก้านะครับวันนี้สามสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับใครสงสัยก็ติดตามรับชมตอนต่อไปแล้วกันครับขอบคุณมากครับ